สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนรู้ไหมคะปัญหาส่วนใหญ่ของผู้หญิงคืออะไร คือการรักแร้ดำค่ะ และเนก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะทุกคน แต่ว่าเนก็พยายามหา item นะคะ จนมาเจอน้องตัวนี้นะคะ อาร์มพิท เจล เจลขัดรักแร้ขาวค่ะ เป็นสครับเนื้อเจลที่มีขนาดเล็กมากนะคะ จึงทำให้ไม่แสบผิวแล้วก็สามารถใช้ได้ทุกวันเลย เขาบอกว่าสามารถขัดรอยดำดับกลิ่น ผิวหนังไก่ แล้วก็ขัดขี้ไคลได้ สามารถพิสูจน์ได้ในหนึ่งนาทีนะคะ ทุกคน โอเค เราไปลองกัน วิธีใช้นะคะก็ให้ขัดก่อนอาบน้ำนะคะแล้วค่อยใช้เจลขนาดหนึ่งข้อนิ้วเท่านั้นนะคะ แล้วก็แต้มบริเวณรักแร้หรือว่าพวกข้อพับหรือจุดที่เราต้องการนวดค่ะ ก็นวดไปนะคะ นวดเบาๆเป็นวงกลมนะคะ เนื้อเจลนะคะก็จะขจัดสิ่งสกปรกออกมานะคะ พวกคราบไคลคราบโรลออนที่หมักหมมนะคะ ที่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้ผิวคล้ำนะคะ ก็จะออกมาในลักษณะของขี้ไคลค่ะทุกคน อุ๊ยดูสิทุกคนคือมันขาวขึ้นมากจากตอนแรกถ้าไม่เชื่อนะคะ ย้อนกลับไปดูได้เลยว่ามันขาวขึ้นจริงๆนะคะทุกคนสามารถไปตามได้ที่ Lotus Shopee Lazada แล้วก็ ไลน์ แอดที่เนทิ้งไว้ให้เลยนะคะ ราคาแค่ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นเองทุกคน ดีจริงไม่จกตาไปไปตำ